กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ อะไรวะ ลืม อ๋อคุกกี้รันคากาว นั่นแหละคุกกี้รันกากาโอคุกกี้รันกากาวคุกกี้รันเกาหลี คุกกี้รันภาคเก่า เรียกอะไรดี นั่นสินะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับเซตเก็บเหรียญสำหรับมือใหม่แบบง่อยๆนะฮะ ก็ คลิปอันนี้เนี่ยก็คือเราสามารถทำเหรียญสูงสุดได้ถ้า peak ๆนะ50,000ได้เลยนะฮะเซตนี้นะ ก็ ใช้เป็นนี่นะ น้องนางฟ้านะ ซึ่งหาไม่ยากนะ เพราะมันเป็น tier A ช็อกโกบาร์ใช้เพชรปลดมาแล้วอัพให้ตันนะฮะ ครีมเนยสดก็สบายๆนะ ก็ปลดล็อกได้อยู่แล้วก็ใช้ตังค์อัพแป๊บเดียวก็ตันนะฮะ ส่วนสมบัติก็ตามมีตามเกิด เพราะว่าสมบัติเขาจะให้เราสุ่มเขาเรียกว่าพอเราเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาจะมีตั๋วสุ่มฟรีให้เราอยู่แล้วนะ แล้วก็ใช้ไปอันไหนที่บวกเหรียญบวกเปอร์เซ็นต์เหรียญไหนก็ใช้นะ ส่วนไอช่อง3เนี่ยถามว่าปลดได้ไหมก็ ไม่ปลดยังไม่ปลดดีกว่านะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองเพชรเยอะเลยเนาะ ถ้าเทียบกับการเอาไปปลดตัวละครอย่างเช่นช็อกโกบานาน่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำเป็นมากกว่าอะไร นี่คือพูดความจริงนะ นะแล้วก็ไอตัวของ stack ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่า อัพหัวใจให้ตันนะอันนี้ช่างมันอันนี้ช่างมันอัพหัวใจจับอัพอันนี้ให้จัดให้โอ้ยอัพอันนี้ให้ตันก็พอนะนะฮะ แล้วก็ M Land ที่เราวิ่งเนี่ยจะเป็น M Land 2นั่นเองนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า M Land ตรงเนี้ยมันมีจุดเชื่อมโยงกันค่อนข้างที่จะเยอะนะ เอาง่ายคือวิ่งได้นานสุดนะแล้วก็เก็บเหรียญได้ค่อนข้างเยอะสุดนะ หรือเปล่าเราอาจจะคิดไปเองนะ แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้คิดไปเองก็ได้นะนะ ก็ เอาจริงป่ะเท่าที่ผมเห็นอะตอนเนี้ยความแตกต่างของคุกกี้รันคาคาโอะเลยคืออะไรป่ะก็คือตัวละครมันเยอะกว่านะแต่ว่าหน้าปกเนี่ยมันเหมือนคุกกี้รันอินเดียเป๊ะๆเลยนะคือมันเป๊ะๆเลยอะ เหมือนก๊อปปี้หน้าปกกันมาเนาะอันนี้คือผมขออนุญาตนี่ผมพูดความจริงนะผมไม่ได้แบบว่าผมไม่ได้โม้ โอเคฮะ ชิบโอเคแล้วยังพลาดอีกโอ้ยอุตส่าห์หยุดเพื่อดูนะฮะ แต่ว่าถ้าถามว่าข้อเสียมีไหมก็ข้อเสียก็ตามนั้นตามที่ทุกคนเห็นเลยนะ <laughs> ข้อเสียคือตามนั้น นะ ก็ไม่อยากพูดเยอะนะ ปรับนะเพราะว่าอะไรเหตุผลก่อนขอบอกเลยว่าเหตุผลที่มาวิ่งใน M Land 2เนี่ยเขาบอกเลยว่าจังหวะสวยกว่านี่นะ จังหวะการใช้ skill คือมันสวยกว่านะฮะ สวยกว่ามันก็เลยเอามาวิ่งได้ มากกว่าแล้วก็เก็บเหรียญได้มากกว่าเพราะว่าโอกาสพลาดห่วงก็น้อยกว่านะฮะ แต่ว่าอาจจะต้องมี trick นิดนึงนะ ก็ไม่มี trick หรอกที่จริงก็ไม่มี trick หรอกก็แค่พยายามดูห่วงนะอย่าพลาดห่วงเยอะก็พอแค่นั้นแหละ นี่แหละ trick นี่คือ trick ของเราเลยนะแล้วก็อย่าพลาด potion อย่าพลาด พลาดห่วงได้ถ้าจังหวะที่แบบว่าจังหวะนั้นแล้วแบบว่าเราสมมติว่าตอนนี้คือเราไม่มีแม่เหล็กใช่ไหมถ้าสมมติว่าจังหวะนั้นเรารู้ว่าเราจะพลาดห่วงแน่ๆเราก็แค่ไอ้นั่นนะแล้วก็อย่าพลาด potion เยอะนะ แล้วก็พยายามดูห่วงไว้เนาะตอนแต่ว่าตอน sprint ตอน sprint ก็พยายามดูห่วงไว้นะ ก็คลิปก่อนไอ้ครั้งก่อนนี่ผมพลาด Water Time นะ นะ เอาดีคือจริงเอาจริงบ้าคือเซตเนี้ย คือสามารถทำเหรียญได้ระดับ 50,000 เลยนะ ถ้า peak นะย้ำว่าถ้า peak ถ้าไม่ peak ก็ก็อยู่ตรงนั้นแหละก็ตามนั้น ถ้าไม่ peak ก็ตามนั้นนะ ก็ไอการพลาดลูกไฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะส่งผลต่อจังหวะนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าโอกาสไปถึงขวดเลือดน้อยลงนั่นแหละ น้อยลงอย่างชัดเจนเลยนะเท่าที่ผมดูอ่ะนะ ส่วนเลือดที่ใช้ส่วนไอ ตรง potion ที่ใช้ up ก็ up ไปเรื่อยๆนะ ไอตรงที่มัน stack คือว่า25 55นั่นแหละ ก็ up ไปเรื่อยๆพยายามเล่นไปเรื่อยๆ up ไปเรื่อยๆนะ สักวันมันก็เดี๋ยวสักวันมันก็เป็นวันของเราไม่ใช่เดี๋ยวสักเดี๋ยวพอ up ไปสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าจังหวะมันสวยแล้วมันสามารถ skill ท้ายได้ทันแล้ว เลือดมันกินไม่เกินแล้วนะ เราก็ไอ้นั่นเราก็หยุด up potion ตอนนั้นตรงนั้นก่อนก็ได้นะ ก็ผมแต่ว่าเท่าที่ให้ผมแนะนำก็คือถ้าสามารถ up ได้แนะนำว่า up ไอตัว passive ให้มันตันก่อนเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์มากกว่าไอตัวของไอ้นั่นนะ นั่นแหละนะ ก็ผัดสองเนี่ยก็น้องครีมเนยนะ ครีมเนยนี่คือแทบไม่ต้องเสียเลยในการปั้นมันอะเนาะ ก็สบายๆนะครีมเนยก็คือเจ้าพ่อแห่งผัดสองของกากาโอะกับอินเดียจริงๆนะ คืออินเดียก็ใช้ครีมเนยแล้วก็ กากาโอะก็ใช้ครีมเนยนะ เพราะว่ามันบวกเหรียญเยอะด้วยแหละเนาะแต่ว่ามีอยู่อันเดียวก็คือที่ไม่ใช้ครีมเนยนะคืออะไรวะ คือในส่วนของโอเว่น โอเว่นเป็นอันเดียวเลยที่ไม่ใช้ครีมเนยนะ เป็นผัดสองนะ ใช้เป็นผัดสองได้แค่เซตเดียวเท่านั้นก็คือเซตของน้องครีม ไม่ใช่สิใช้ไซส์เป็นผัดสองได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือเซตของน้องชีสเค้กนะฮะ ก็แค่นั้นแหละเซตผัดสองนะ ชึบชึบชึบโอเคโดดแล้วก็ตรงท้ายเนี่ยพยายามโดดยื้อนะ อ้าวชิบหายแล้วพลาดอ่ะเอาว่าไม่เป็นไรแล้วกันนะ แต่ว่าถ้าแบบว่าถ้านั่นได้เนี่ยจะได้เขาเรียกว่าจะได้เหรียญเยอะกว่านี้นะ แล้วก็กดผัดสองน้องครีมเนยมาแล้วก็กดทิ้งไปจบนะ อันนี้คือผมรีบไม่ใช่หรอกรีบลงคลิปนะ ก็ได้ประมาณ 47,000 นะแล้วก็อย่างที่พูดไปก็คือ นั่นแหละ แต่ที่พูดไปก็คือถ้าสมมติว่าเรา skill ที่อีกรอบหนึ่งได้เนี่ย มันถึง 50,000 แน่นอน 100% นะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็รีบมารีบไปฮะ เพราะว่าไม่ใช่หรอกผมต้องไปทำงานต่อนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ